การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ครูประจำวิชา นางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาภาษาไทย หน่วยโครงงานข้าวเรื่องการเขียนพยัญชนะที่ไม่มีหัว กิจกรรม การเขียนพยัญชนะที่ไม่มีหัวตัวธอธงได้ถูกต้อง
เขียนการเขียนคือ การเตรียมความพร้อมด้านการเขียนด้วยแบบฝึกคัดเขียนลีลามือสำหรับเด็กวัยเริ่มเรียน นั้นเป็นประสบการณ์สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายให้เป็นไปอย่างมีระบบตามช่วงวัยของเด็กๆ การส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมือไม่เพียงแต่จะพัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือให้แข็งแรงเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมความสามารถในการใช้สายตากับมือให้ทำงานสัมพันธ์กัน
จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้ 1. เพื่อให้เด็กเขียนพยัญชนะที่ไม่มีหัว ได้แก่ ธอธง ได้ถูกต้อง
เด็กๆ คะ หลังจากที่เราได้เรียนพยัญชนะนี้กันแล้ว คุณครูมีคำถามมาให้เด็กๆ นะคะ อยากให้เด็กๆ ช่วยตอบคำถามของคุณครูหน่อยค่ะ พยัญชนะที่ไม่มีหัว คือพยัญชนะอะไรเอ่ย ให้เด็กๆ อัดคลิปคำตอบส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ
เด็กๆ คะ พยัญชนะตัวนี้ ยังจำได้ไหมเอ่ย คือพยัญชนะตัวอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะตัวธอธงนั่นเอง วันนี้คุณครูจะมาทบทวนการเขียนพยัญชนะธอธง ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะ ชูหรือยังเอ่ย ให้เด็กๆดูวิธีการเขียนตามคุณครูก่อนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะตามอากาศเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะคะ ลากตรงลงมา ขีดตรงไปทางขวา ลากตรงขึ้นไป เฉียงขึ้นไปทางซ้าย หยักนิดนึง เฉียงลงมาทางขวา พยัญชนะตัวทอธงนั่นเอง
เด็กๆ คะ คุณครูฝึกให้เด็กๆ เขียนตัวทอธงที่ถูกวิธีแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูมีใบงานมาให้เด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะตัวทอธงให้ถูกวิธีและเขียนตามรอยเส้นปะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนตัวอย่างให้เด็กๆดูแค่1ตัวนะคะ มาแล้ว พยัญชนะตัวทอธงที่เหลือให้เด็กๆลงมือทำเลยนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ
เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้ 1. เด็กสามารถเขียนพยัญชนะที่ไม่มีหัวได้แก่ ธ ธง ได้ถูกต้อง
เด็กๆ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปการเรียนการทำแบบฝึกหัด และการตอบคำถามส่งให้คุณครู เพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กๆ และนำไปประเมินผลพัฒนาการในการพิจารณาเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ จากที่เด็กๆ และผู้ปกครองได้เรียนผ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วนั้น หากผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะ สามารถแสดงความคิดเห็นและข้อติชม ครูผู้สอนจะได้ทำการพัฒนาและปรับปรุง ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งให้ผู้ปกครองทำแบบประเมินความพึงพอใจผลงานของผู้เรียน และนำมาส่งกับครูประจำชั้นด้วยนะคะ อันหนึ่ง ทางฝ่ายวิชาการของโรงเรียนจะนำผลการเรียนการสอนมาทำการประเมินครูผู้สอน เพื่อที่จะได้พัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนในโอกาสต่อไป ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย